วันนี้เรามาลองทำกาละแมกันนะคะ กาละแมใบเตยนะคะ ซึ่งทำไม่ยากเลยง่ายมากเลย แต่เสียเวลาในการกวนหน่อยนะคะเนี่ยเนื้อเขาจะเหนียวหนึบนะคะ หวานกำลังพอดีนะคะ วันนี้กุ้งก็เลยแบบใส่ทั้งถั่วแอลมอนด์นะคะ แอลมอนด์อะแล้วก็โรยงาด้วยชอบแบบไหนก็ตามแบบนั้นเลยนะ เนี่ยเริ่มต้น เราก็ต้องใช้ใบเตยหอมนะตัวเองนะ เอาใบเตยไปล้างให้สะอาดนะคะ หั่นคั้น ต้องการน้ำใบเตยจริงๆ แค่ 250 กรัมเท่านั้นนะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะเตรียมนะคะ งาขาวคั่วแล้วก็เอาไปบุให้เขาหอมๆนิดนึง แต่วันนี้กุ้งใช้ทั้งแอลมอนด์เลยนะ แอลมอนด์และงาขาวไปอบก่อนนะ ทีนี้เรามาเริ่มทำส่วนของแป้งเลยค่ะ แป้งข้าวเหนียวนะคะ 200 กรัม เกลือครึ่งช้อนชานะคะ แล้วน้ำใบเตยที่คั้นได้นะคะ ใช้น้ำใบเตยแค่ 250 กรัมเท่านั้นนะคะ คนไปให้หมดผงแป้งเลยนะคะ ค่อยๆใส่แล้วตะล่อมตะล่อมคนไปนะจ๊ะ พอหมดผงแป้งเสร็จปุ๊บ เราจะตามด้วยกะทินะคะ 500 มล.หรือประมาณ 500 กรัม หรือ 5 ขีดนะจ๊ะตัวเอง ก็คนทุกสิ่งอย่างให้หมดผงแป้งเลยนะคะ ใส่กะทิลงไปนะจ๊ะ แล้วเราจะไปกรอง1รอบนะคะ กุ้งจะกรองใส่กระทะพร้อมที่จะตั้งไฟเลยนะ เพราะว่าเขายังมีเศษแป้งเศษอะไรนะ เนื้อขนมเราจะได้ออกมาเนียนๆนะคะ เนี่ยพอกรองเสร็จปุ๊บ เราจะเอาไปตั้งไฟกลางนะคะ ตั้งไฟกลาง พอเขาเริ่มข้นนะคะ พอเขาเริ่มข้นแบบนี้แล้วนะคะ เราจะเร่งมือนิดนึงนะคะ เราจะเร่งมือให้เขาทัน ให้ทันเขาอะ พอเขาเป็นก้อนๆแบบนี้นะ เราจะหรี่เป็นไฟอ่อนแล้วนะตัวเอง หรี่เป็นไฟอ่อนเสร็จปุ๊บ อันนี้เราจะหรี่เป็นไฟอ่อนแล้วนะ แล้วเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ 250 กรัม หรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าตอนที่ยังไม่ใส่น้ำตาลนะมันจะหนืดคนยากมากเปลืองแรงนะคะ พอน้ำตาลเขาเริ่มละลายเนี่ย เขาก็จะเบาแรงแล้ว เราทีนี้แต่ว่าเราต้องกวนไฟอ่อนตลอดเวลาห้ามละไปไหนเลยนะเอง เนี่ยตอนนี้ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีผ่านไป ตอนนี้คือ 40 นาทีผ่านไปนะคะ กวนจนมือพองอ่ะแม่เจ้า เพราะว่าเราจับพายไม้เนาะ พายไม้มันแบบว่าเสียดสีกับมือพองเลยจ้ะ เนี่ย อันนี้ 50 นาทีนะคะ กวนได้ประมาณแบบนี้เลยนะตัวเองนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ แต่ไม่ชอบ ชอบกินแต่ไม่ชอบทำ ซื้อเอาเหอะ <laughs> นะคะ กุ้งแนะนำให้ซื้อเอา เพราะว่ากวนนานมากนะคะ พอกวนได้ที่เสร็จปุ๊บ เราก็จะมาหยอดใส่ภาชนะ ใส่ถาดใส่แล้วก็เตรียมไว้เลยนะ กุ้งก็จะโรยแอลมอนด์ ใครมีถั่วก็โรยถั่ว โรยแบบโรยงาตามใจชอบเลย ถือเขาได้ที่แล้วอะ เขาจะไม่ติดมือเลยนะตัวเอง รสชาติของเขาก็จะหอมหวานนะคะ หอมตอนกวนเนี่ยหอมใบเตย หอมแบบกะทิโชยขึ้นมาค่ะ อร่อยดีนะ หนึบๆอ่ะ หนึบๆเหนียวเหนียวอ่ะ ทิ้งให้เขาเย็นสนิทก่อนนะตัวเองค่อยมาตัดนะคะ ถ้างั้นแล้วเขาจะแบบ มันจะตัดยากนิดนึงนะคะ เนี่ย กาละแมที่ดีนะคะ มันจะได้ที่แล้วไม่ติดมือนะคะ กินแล้วหวานๆมันๆอร่อยแต่ตัวเองลองทำกันดูนะ ถ้าใครไม่ชอบก็ซื้อเอาแล้วกันนะจ๊ะสะดวกดีนะคะ อร่อยเหมือนกันนะคะทำก็อร่อยฝีมือเราเองนะคะ ถ้าชอบช่วยกด